สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tipmanee พยากรณ์ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของคนที่มีสถานะโสด ในช่วงเดือนตุลาคมปี 2566 สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยนะคะ The Magician The Hangman The Empress Four of Pentacles Six of Swords Four of Swords Two of Pentacles Three of Pentacles Five of Wands Nine of Pentacles ค่ะ ความรักความสัมพันธ์สำหรับคนโสดนะ คนโสดพฤษภนะคะ ตอนนี้ช่วงนี้เวลานี้ กังวลอะไรอยู่หรือเปล่า ในความสัมพันธ์ในความรัก มันมีความกังวลเกิดขึ้น มันมีความท้อเกิดขึ้น มีความลังเล มีความไม่แน่ใจ ในสถานะ ในคนรัก หรือแม้แต่ตัวคุณ มันรู้สึกสับสน แต่สุดท้ายแล้ว คุณก็ยังมีความหวัง หวังว่ามันจะดีขึ้น หวังว่าทุกอย่างมันจะเคลียร์ มันจะลงตัวมากขึ้น กับสถานการณ์ กับเหตุการณ์ที่คุณได้ พบเจอณตอนนี้ เหมือนคุณรับรู้ถึงเรื่องราวถึงความเป็นไปในความรักความสัมพันธ์ ที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้ เหมือนคุณ ยอมรับ และเข้าใจ แต่มันเหมือนบางอย่างมันก็ขัดภายในใจตัวคุณ เอ๊ะ ทำไมต้องเป็นแบบนี้ ทำไมต้องทำแบบนี้ ทำไมเขาถึงเปลี่ยนไป เพราะอะไร มันมีคำถามเกิดขึ้นมากมายณตอนนี้จนทำให้ตัวคุณรู้สึกว่า ความรักครั้งนี้มันคืออะไร เพราะใคร หรือยังไงในความรักในความสัมพันธ์ อดีตที่ผ่านมาเรื่องราวความรักที่ผ่านมา คุณไม่ค่อยที่จะรักใครง่าย เหมือนเป็นคนที่ ถ้าไม่เจอคนที่ใช่ ไม่เจอคนที่ถูกใจจริงๆ ก็แทบที่จะไม่เรียกไม่พูดคำว่ารักเลยก็ได้ มันเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่า แต่ตอนเนี้ยเหมือนเจอแล้ว เหมือนใช่แล้ว แต่ทำไมความสัมพันธ์มันถึง ไปต่อไม่ได้ เขาเปลี่ยนไปหรือเพราะคุณ ไม่ทำอะไรสักอย่างอยู่หรือเปล่าในความรักความสัมพันธ์ ก็เลยเครียดแล้วก็คิดหนัก แล้วก็สับสนในความสัมพันธ์มันวุ่นวายภายในจิตใจแต่ลึกๆคุณก็ยังหวังยังรอ เหมือนมันยังมีแสงสว่างเกิดขึ้นอ่ะมันใช่ยังไงมันก็ใช่คุณเชื่อไปอย่างนั้นแล้วเพียงแต่ว่ามันต้องผ่านในเรื่องราวหลายๆอย่างหลายๆเหตุการณ์ที่เป็น เหมือนคล้ายๆกับมันเป็นอุปสรรคมันเป็นบททดสอบชีวิตคู่รักของคุณอยู่หรือเปล่าณตอนนี้ซึ่งตัวชาว ลัคนาราศีพฤษภเองตัวคุณก็สู้นะคุณเชื่อมั่นคุณเชื่อโดยเซนส์โดยญาณโดยอะไรพิเศษของคุณน่ะว่าคนนี้แหละใช่คนนี้แหละคือคนที่ตามหาแล้วคุณจะรู้สึกแปลกๆรู้สึกพิเศษกับคนนี้มันเป็นความรักที่รักแรกพบแล้วรักไม่ลืมบางครั้งคุณก็เหนื่อยบางครั้งคุณก็ยังคิดว่าใช่ไหมใช่หรือไม่ใช่หลบหนีหายหน้าไปห่างเหินไม่พูดไม่จาไม่ติดต่อไม่มองไม่ส่องไม่แอบ แต่แล้วมันก็ยังกลับมาคิดถึงเหมือนเดิมคือมันเป็นความรู้สึกที่ตัดไม่ขาด กับคนคนนี้ มันยังวนเวียนอยู่พอเห็นพออยากแอบพออยากส่องพอติดตามข่าวคราวเขาก็ยังคิดถึงก็ยังเป็นห่วงคือมันยังมีความรู้สึกที่ลึกๆแล้วมันเหมือนคนสองคนมันเหมือนคู่ อยากจะบอกว่าเป็นคู่กัน แต่ชาติปางก่อนเป็นอดีตที่เคยได้ทำบุญร่วมกันมาเพราะฉะนั้นทำให้ชาตินี้เหมือนมัน ได้โคจรกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแต่ด้วยสถานะสิ่งที่เป็นไปณปัจจุบันบางทีมันมีหลายสิ่งหลายอย่างองค์ประกอบต่างๆที่ ตัวคุณและคนรักไม่สามารถที่จะ ใช้คำว่าแฟน ต่อกันได้ มัน เป็นความรักที่มันแปรเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่ง ไปอีกในลักษณะหนึ่งซึ่งตัวคุณก็รับรู้และเข้าใจบางทีคุณก็เหนื่อยนะคุณแทบอยากหยุดพักในความรักความสัมพันธ์คิดว่า มันคงไปไม่ได้แล้วแหละ ขอพักขอเหนื่อยขอดูแลหัวใจจิตใจตัวเองก่อนได้ไหมนะคะอย่าเพิ่งเดินหน้าอย่าเพิ่งลุยเลย เพราะเขาก็มองดูแล้วมองดูตัวคุณว่าคุณเป็นคนที่คนรักของคุณน่ะ เขาเป็นคนที่ดูดีดูเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างจนตัวชาวลัคนาราศีพฤษภคุณรู้สึกว่า คุณด้อยกว่าเขาแล้วคุณต้องพยายามทำตัวเองให้มันดีขึ้นให้มันมั่นคงมากกว่านี้เพื่อที่จะ ดูแลคนรักของคุณมันเหมือนเป็นการแอคทีฟตัวเองมันเป็นการให้กำลังใจตัวเองมันเป็น ความขยันที่จะต้องเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนในเรื่องเวลาต่างๆคือมีเวลาให้คนรักบ้าง ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มัน balance ให้มันลงตัวกันในเรื่องของความรักมีเวลาให้เขาบ้าง นอกจากทำในเรื่องของหน้าที่การงานแล้ว มันจะเป็นในลักษณะแบบนี้ บางทีคิดอยากออกเดทออกเที่ยวออกสังคมออกอะไรต่างๆมากมายแต่มันก็ ยังไม่ถึงจังหวะณเวลานั้นที่อยาก จะคิด กับในเรื่องของอนาคต เพราะตอนนี้มันเหมือนมันมีความขัดแย้งหรือคุณมีคู่แข่งเข้ามาอยู่ก็ได้ มันเหมือนคุณเจอคู่แข่งที่เขาสู้ที่เขามาเพื่อที่จะมาแข่งขันกับคุณ เนี่ยคุณเจอคู่แข่งเข้ามาจริงๆสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ คุณต้องสู้นะคุณต้องเดินทางและสุดท้ายแล้วมันเป็นการเดินทาง เกิดขึ้นเพื่อที่จะให้ความรัก มันมั่นคงขึ้นหรือคุณเดินทางไปพบไปหากับคนที่คุณรักกับคนที่ชอบอยู่ก็ได้ซึ่งตัวคุณเหมือนกับคุณมีอะไรพิเศษที่จะไปมอบให้กับเขามันเป็นความมั่นคงเกิดขึ้นมีทรัพย์สินหรือมีอะไรที่ของมีค่าที่คุณเนี่ยเห็นคุณ เตรียมไว้แล้วจะไปมอบให้กับคนรัก หลังจากที่แบบไปทำงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อยหรือไปทำอะไร ที่มันต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างไกลก็ได้แล้วคุณก็กลับมาแล้วคุณก็มาหาเขาอยากที่จะเริ่มต้นความรักกับเขามาด้วยความมั่นคงพร้อมที่จะเดินเคียงคู่ไปกับคนรัก มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากจะมอบให้กับคนรักของคุณ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะ ขอไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้อยากจะบอกอะไรไหม สำหรับคนโสดในความรักครั้งนี้ เหมือน มันมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่คุณไม่สามารถที่จะ จีบหรือเป็นแฟนกันแบบเปิดตัวได้แบบชัดเจนอะ จะโสดนานไหมจะโสดต่อไปไหม หรือยังไง ไปเจอคนที่ใช่เจอคนที่คิดว่าตรงถูก ต้องตาแต่ มันทำอะไรไปไม่ได้เลยมันแม้แต่จะเรียกคำว่าแฟน ก็ยังทำไม่ได้ Devil Nine of Wands Page of Cups ไพ่บอกว่ามันเป็นเหมือนความลับเนาะ เป็นความรักที่เป็นความลับที่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยหรือทำอะไรที่มันชัดเจนมันอยู่ในมุมมืดมันอยู่ในความหลงเป็นความหลงก็ได้ เป็นความหลงรักรักจนหลงแล้วมันเหมือนเป็นความลับไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้เป็นเหมือน อะไรบางอย่างคุณตกหลุมรักเขาแล้ว รักแบบรักจนหลงหรือเป็นความลับที่อยู่ในความรัก มีในเรื่องของ คนที่จะเข้ามา เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับคุณเขาก็ยังรอคุณอยู่ เขายังรอคุณอยู่มันมีมากกว่าหนึ่งคนนะสิ เขายังรอคุณอยู่แล้วไพ่ก็บอกว่า คุณอาจจะได้เจอคนที่อายุน้อยมากกว่าคุณเขาก็ห่วงคุณเขาอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลตัวคุณอยู่ใกล้ๆเขาห่วงคุณเขาดูแลคุณอยู่ เขามีแต่ความรู้สึกดีๆเขาก็อยากจีบคุณเพียงแต่ว่าตัวคุณเหมือนคุณกำลังจะเดินหน้าต่อไปแต่เขาก็ยังติดตามคุณอยู่มันจะเป็นในลักษณะนี้ ก็ยังมีคนคอยติดตามคอยห่วงใยคอยดูแลคุณอยู่ อายุน้อยมากกว่า แต่คุณเหมือนคุณตกหลุมรักใครบางคนที่คุณไม่สามารถที่จะ ดึงตัวเองกลับมา และมันเป็นความหลง เป็นความลับ ไม่สามารถที่จะ เปิดเผยหรือยังไงได้ มันเป็นความรักที่มันไม่ชัดเจน แต่คุณก็คิดอยู่ลึกๆภายในจิตใจว่าคนนี้แหละ มันเป็นความรู้สึกเหมือนคุณชอบเขาไปแล้ว มันเป็นความรู้สึกเหมือนความหวงแหน ความอยากผูกพัน พยายามตัดใจหลายครั้ง แต่ก็ตัดใจไม่ได้สักที คนรักของคุณเขาคิดกับคุณยังไง มาดูอีกฝ่ายซิว่าเขาคิดกับคุณยังไง Temperance Five of Pentacles Ten of Wands เหมือนเขากำลังปรับเปลี่ยนอะไร บางอย่างอยู่ในชีวิตเขา พยายามทำให้มัน balance ทำให้มันสมดุลกัน ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันได้มาตรฐาน ทำให้ วันเวลาผู้คนหรืออารมณ์หรืออะไรก็ตาม เขาพยายามปรับ ทำให้ทุกอย่างมัน balance กัน มันไปได้ด้วยกันได้ แต่บางครั้งเขาก็ รู้สึกเหนื่อย เหนื่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินอยู่หรือเปล่า เขาอาจจะทำในตรงเนี้ย เขาอยากได้ในเรื่องของความมั่นคง อยากได้ในเรื่องของความมั่นคง เขาเหนื่อยนะ และเขาพยายาม เขาสู้ด้วยตัวของเขาเอง ถึงแม้จะมีความรักหรือมีอะไรเข้ามาที่มันหนักหนาสาหัส หรือมันเจออะไรที่มันเยอะอะ เขาก็พร้อมที่จะลุย แล้วเขาก็สู้ เขาเป็นคนที่มีความอดทนสูงมาก แล้วก็เป็นคนที่สู้ เป็นคนที่ลุย ถ้าพูดถึงในเรื่องความรัก แต่เหมือนเขากำลังปรับ ในเรื่องของความรัก อารมณ์ หรืออะไรบางอย่างเนี่ย เพื่อที่จะทำให้มัน balance กัน เพื่อที่จะ มีคำพูดหรือมีอะไรที่มันจะพร้อมที่จะเปิดใจแล้วก็เคลียร์กับตัวคุณอยู่ก็ได้ เขากำลังทำในหน้าที่ของเขา ในส่วนของเขา ในจุดที่เขายืนอยู่ ให้มันดีที่สุด ให้มันดีทั้งสองฝ่าย ให้มัน มีคำตกลงหรือมีอะไรที่มันสามารถที่จะเคลียร์กันได้ ประมาณนั้น คนรักของคุณเขาคือใครกัน Page of Wands King of Cups The Star เป็นคนที่อายุน้อยบอกไว้ก่อนเลย คนนี้ทำงานหนัก คนนี้ดูมีเสน่ห์ดูมั่นคง คุณอาจจะเจอเขาในสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่ง ในที่ทำงานก็ได้ ไม่ใกล้ไม่ไกลตัวคุณ เขาห่วงใย เขาดูเก่ง เขาดูแข็งแรง เขามองการไกล เขามองถึงอนาคต เขาห่วงใย เขาดูมีเสน่ห์ เมษสิงห์ธนู อีกคนกรกฎพิจิกมีน คนนี้ดูมั่นคงในความรู้สึก เขาฐานะดีเลยแหละ หน้าตาดีฐานะดี แล้วเขาก็ดูมีภูมิฐานดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่า เขาดูมั่นคง เขาดูนิ่งๆ แต่สายตาเขามองมาที่ตัวคุณ เขาก็อยากเรียก เขาก็อยากใช้คำว่าแฟนกับตัวคุณ แต่บางครั้งมันเป็นความรักเหมือน มันมีมากกว่าหนึ่งคน มันเลือกมาก หรือเขาต้องเคลียร์อะไรบางอย่าง เกี่ยวกับเบื้องหลังของตัวเขาอยู่หรือเปล่า ณ ตอนนี้ มันเหมือนเขากำลัง ปรับทุกสิ่ง ปรับทุกอย่างให้มันลงตัว แต่เขาก็มองมาที่คุณ เขาสังเกตดู เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่ไม่ละสายตาเลย เขามีแต่ความรู้สึกที่จริงใจแล้วก็ห่วงใย เขาดูมั่นคงมาก เป็นคนที่เพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง ฐานะดีนะคะ คนนี้เป็นผู้ใหญ่มากกว่า แล้วก็สามารถให้ความอบอุ่น ให้ความมั่นคงกับตัวคุณได้เลย แต่เหมือน มันเป็นความหวัง มันเป็นเหมือนโอกาส มันเป็นเหมือนความรักที่มันหมายถึงในเรื่องของอนาคต อาจจะไม่เป็นไปในเร็วๆนี้ แต่ว่าเขาก็มองถึงในเรื่องของความมั่นคง ในเรื่องของอนาคต แล้วก็ รักนะ แต่ไม่แสดงออก รักนะ แต่ก็ยังเคลียร์อะไรบางอย่างยังไม่จบ เป็นความรู้สึกคล้ายๆลักษณะประมาณแบบเนี้ยนะคะ สำหรับพฤษภนะคะ คนที่มีสถานะโสดนะ สู้ๆต่อไปนะคะ สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ